ดีครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะรุ่นปลดหนี้นะครับรุ่นปลดหนี้เนื้อผงเกสรนะครับ นี่ครับ พระเก่าครับเป็นพระเก่า นะครับ หลังยันนะนะครับ นี่รุ่นปลดหนี้ เนื้อผงเกสรเบอร์อยู่ที่สองพันนะครับพร้อมส่งครับสองพัน สวยๆเลยครับเนื้อเก่าเป็นพระเก่าเลยครับ เขาเก็บเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ชลบุรีนาป่านะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้โทรมาเลยครับ สวยครับนี่ เป็นพระเก่า ได้มาจากคุณแก่พระเก่า นะครับ คีบขึ้นหน่อย รุ่นปลดหนี้นะครับ นี่ครับสวัสดีครับ